สวัสดีครับเพื่อนๆเราอยู่กันบนแพขนานยนต์ บริเวณเหนือเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ เรากำลัง นำรถขึ้นแพขนานยนต์นะครับ เพื่อเดินทางจาก น้ำตกห้วยแม่ขมิ้น ข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพื่อ ไปยังอำเภอศรีสวัสดิ์นะครับ จุดหมายปลายทางของเราก็คือ เรามาจากน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับ แล้วก็จะเดินทางกลับ ไปยัง บ้านท่ากระดานนะครับ บริเวณ สันเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ
มาถ่ายวิดีโอนะถ่ายรูปนะ
บริเวณจุดที่พักของเราจะอยู่กันบริเวณตรงนั้นนะครับ
ถ่าย หน่อยแล้ว ทำมืออย่างนี้ ทำอย่างนี้ สาวน้อยน่ารัก ยิ้มหน่อยแล้วยิ้มหน่อยแล้ว สวยแล้ว
สาวน้อยที่เราเห็นนี้ก็คือ ลูกสาวของคนขับ แพขนานยนต์ที่เรา นำข้ามฟากกันอยู่นี้นะครับน่ารักเชียวนะครับ นี่ครับคือ เครื่องยนต์ที่ใช้ในการขับเคลื่อน แพขนานยนต์นะครับ ใหญ่โตมากเลยนะครับ
น้ำอะไรเป๊ปซี่เหรอ กินคนเดียวก็พอแล้วไม่ต้องแบ่งกันแล้วไม่เอา อ่ะ ชื่ออะไรครับ
ชื่อพี่นี่น้องจูน
น้องอะไรนะ
พี่น้องจูน
พี่น้องจูนแสดงว่ามีน้องสาวสิ มีน้องไหม อ้าวแล้วทำไมชื่อพี่น้องจูนอ่ะ ฮะ
หนูไม่มีน้องอ่ะ
งั้นก็ไม่เป็นพี่อะสิ ก็ชื่อน้องจูนอย่างเดียว อ้าว เห็นไหม ไหนเห็นไหมเห็นพ่อไหมน่ะ
ไอ้นั่นเลย
พ่อทำอะไรไม่รู้
หาล้างรถพ่ออะ หน้าจอ อะ หน้าจอไปเลย หน้าจอเหรอเนี่ย
หน้าจอ
หน้าจอเหรอ
ดูแม่แล้วแม่ส่องดูแม่เห็นไหม
อยู่ว้าแม่
ตัวเล็กเลย
ไม่ใช่ตัวเล็กตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่แล้ว
ไม่ต้องมาพี่ ดูตัวนี้เลย
ใช่แล้ว
แม่เขียนหนังสืออยู่
แม่ตัวเล็กนิดนึง
แม่ตัวใหญ่แม่น่ะ แม่ทำไมตัวนี้ หน้าจอ
เห็นไหม
เห็น เป็นหน้าจอเลย อุ้ย เป็นได้ไงอะ
หน้าจอโทรศัพท์
ตัวเนี้ย
ใช่แล้ว
ใช่แล้วหนู
โดนแม่เรียกแล้วน่ะ
นะ
ไม่เป็นไรเล่นด้วยกัน
ไปร้านเล่นด้วย เดี๋ยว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 
เออ เดี๋ยวส่องทางนี้ก่อน เห็นไหม
เห็นไหมเห็นตัวนี้เลย
ใช่แล้ว
นะหนูอยากเล่นซ้ำจังเดี๋ยวกระโดด
ไม่ได้น้ำลึก
นะ
น้ำลึก
หนูเล่นตัวนั้นอ่ะพ่อให้เล่นตัวนั้น
ก็วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาชม บรรยากาศ บริเวณรอบๆเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ บริเวณตรงนี้ก็คือ อยู่เหนือ น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นมาประมาณ 7 กิโลเมตรนะครับ บริเวณตรงนี้เรียกว่า แพขนานยนต์กำนันติ๊ดนะครับ ซึ่งจะเป็นแพขนานยนต์ที่ใช้ในการสัญจรข้ามฟากไประหว่างชาวบ้านสองฝั่ง ของอำเภอศรีสวัสดิ์นะครับ โดยฝั่งตรงข้ามที่เรากำลังจะไปก็คือ ฝั่งตัวอำเภอศรีสวัสดิ์นะครับ โดย ฝั่งที่เรามานี้ก็จะเป็นฝั่ง น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราเดินทางโดย ทางถนนนะครับ เราต้อง จากจุดนี้นะครับ ลงไปยัง บริเวณบ้านท่ากระดานก็ประมาณ 55 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ต้อง กลับขึ้นมา จากบ้านท่ากระดานเพื่อที่จะไปตัวอำเภอศรีสวัสดิ์อีกประมาณ 60 กว่ากิโลเมตรนะครับ ซึ่งระยะทางเนี่ยอ้อมไกลมากนะครับ ประชาชนส่วนมากก็ จะเดินทางโดยแพขนานยนต์มากกว่านะครับ ซึ่งใช้ระยะเวลาจาก แพขนานยนต์กำนันติ๊ดนะครับ ข้ามไปยัง ฝั่งอำเภอศรีสวัสดิ์ที่เรียกว่าแพขนานยนต์ท่าองค์สิทธิ์นะครับ ระยะทางก็ประมาณ 5 กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ ชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวยังไงไปติดตามชมวิวกัน พร้อมกับผมเลยนะครับ ที่เราเห็นอยู่ไกลๆนู้นก็เป็น เรือแพขนานยนต์เหมือนกันนะครับ ซึ่ง รับ คนจากฝั่ง ศรีสวัสดิ์หรือ ท่าเทียบเรือขนานยนต์ท่าองค์สิทธิ์นะครับ เพื่อที่จะกลับไปยัง ท่าแพขนานยนต์กำนันติ๊ดนะครับ ก็ใช้ระยะห่างกันพอสมควรนะครับ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะครับ การชนกันนะครับ ต้องบอกนะครับว่าอยากให้เพื่อนๆนะครับ ได้มา เที่ยว และมาชมบรรยากาศเหมือนที่ผมได้มา เที่ยวแบบนี้บ้างนะครับ มันเป็นบรรยากาศที่ต้องเรียกว่า มันสุดยอดจริงๆนะครับ ต้องมาเห็นด้วยตาครับ คือ คุณดูคลิปหรือว่าคุณดูจากรีวิวเนี่ย มัน ไม่เท่ากับที่คุณได้มาเห็นกับตาตัวเองนะครับ ผมบอกตรงๆเลยว่า มันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดจริงๆนะครับ ห้ามพลาดจริงๆนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ คุณต้องลองมาสัมผัสแบบนี้นะครับ ผมก็คือมากัน2คนเท่านั้นเองนะครับ ใช้ชีวิตแบบว่า ไม่ต้องอะไรมากนะครับ คืออยากมาก็มาเลยนะครับ ถามว่า มันลำบากไหม มันก็ลำบากอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่เราได้พบ สิ่งที่เราได้เห็น แล้วก็ บรรยากาศที่เราได้รับนะครับ ผมคิดว่ามันถึงแม้จะลำบากไปสักหน่อยหนึ่ง จะเหนื่อยไปสักหน่อยหนึ่ง แต่ มันเป็นอะไรที่เรา มันได้เรียนรู้นะครับ เราได้เห็นหลายอย่าง เราทำงานอาจจะทำงานอยู่ในเมือง ทำงานในส่วนของ นิคมโรงงานต่างๆ เรามีเครื่องมือเครื่องจักรที่ทันสมัยนะครับ แต่เรากลับมา ท่องเที่ยวในอีกรูปแบบหนึ่ง วิถีชีวิตชนบทแบบนี้ครับ ทำให้เราได้เห็น อะไรต่างๆ หลายๆอย่างที่เราไม่เห็นนะครับ หรือหลายๆคนอาจจะเห็นแล้ว แต่มันเป็นช่วงระยะเวลาในสมัยเด็กๆนะครับ เมื่อโตขึ้นมาแล้วคุณมาพบชีวิตอีกแบบหนึ่งแล้วว่า เขาเรียกว่าสมัยมันเปลี่ยนไปสิ่งที่คุณเคยเจอตอนเด็กๆแล้วนะครับ คุณอาจจะไม่เจอแบบนั้นอีกเลยนะครับ ก็ลองมาเที่ยวชมตรงนี้ดูนะครับ ครับอันนี้นะครับก็ เป็น บริเวณเกาะนะครับ ซึ่งอยู่ บริเวณกลางเขื่อน ศรีนครินทร์เลยนะครับ ก็นี้เราก็เดินทางมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ น่าจะเกือบ 40-50 นาทีแล้วนะครับ มองเห็นไกลๆตรงนู้นครับ ก็ จะเป็นเหนือเขื่อนศรีนครินทร์ขึ้นไปนะครับ ด้านบนนั้นก็จะเป็น จังหวัดสุพรรณบุรีกับ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ บริเวณด้านบนนี้ไปอีกประมาณไม่กี่กิโลนะครับ ก็จะมีวัด ที่เป็น โบสถ์ที่ทำด้วยอะไรนะครับ อลูมิเนียมนะครับ เขาเรียกว่าวัดอะไรนะครับผม วัด ปากลำขาแข้งอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ เดี๋ยว โอกาสหน้าผม จะต้องไปเที่ยวให้ได้นะครับ แล้วก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่จากการที่สอบถามคนแถวนี้ดูแล้วก็ดูรีวิวนะครับ จากจุดนี้ไปต้อง จ้างเรือนั่งไปประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงนะครับ กว่าจะไปถึงวัดนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราไปอีกเส้นหนึ่งก็คือไป เส้นอำเภอหนองปลือนะครับ หรือไปทางอำเภอด่านช้างนะครับ ก็ จะใช้เวลานั่งเรือไปประมาณสัก 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่า ถนนที่เข้าไปนะครับ เป็นถนนออฟโรดทั้งนั้นนะครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในจุดมุ่งหมายที่เราจะไปตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวรอให้ใจพร้อมกายพร้อมมากกว่านี้นะครับ อีกไม่นานนี้ผมก็ต้องไปให้ได้นะครับ โดยที่ กำลังคิดอยู่นะครับว่าเราจะนั่งจาก แพ นั่งตรงอำเภอศรีสวัสดิ์ตรงนี้ แล้วก็นั่งเรือไปอีก 8 กิโลไปอีก 4 ชั่วโมง หรือว่าเราจะ ไปทางออฟโรดตรงนู้นเพื่อที่ จะไปนั่งเรืออีกประมาณสัก 30 นาทีนะครับ กำลังชั่งใจอยู่นะครับ นี่ครับก็ เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ อ่าง เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ มีเกาะแก่งใหญ่ ทั้งใหญ่ทั้งเล็ก เยอะมากนะครับ นี่นะครับ ในช่วงที่น้ำเยอะๆหรือเป็นหน้าฝนนะครับเกาะแกงตรงนี้ก็จะหายไปเกือบครึ่งนะครับ เราจะเห็นว่าเป็นมีรอยน้ำเซาะอยู่บริเวณตลิ่งนะครับ ก็ในปริมาณใน ช่วงเวลาที่น้ำท่วมเยอะๆนะครับ ปริมาณน้ำก็จะท่วมไปถึงด้านบนเลยนะครับ ครับเราก็ใกล้จะถึงจุดหมายแล้วนะครับ เราก็เดินทางมา ชั่วโมงเศษๆนะครับ ด้านหน้าของเราก็คือทางขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ แพขนานยนต์ก็ค่อยๆไหลเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวยังไงเมื่อจบคลิปนี้แล้วนะครับ เราก็จะ นำรถขึ้นจากแพขนานยนต์ไปยัง บริเวณท่าเทียบเรือ ขนานยนต์ที่ชื่อว่าท่าองค์สิทธิ์นะครับ ซึ่งอยู่ ฝั่งอำเภอศรีสวัสดิ์นะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าตัวอำเภอนะครับ แล้วก็เราก็จะไปรีวิวเส้นทาง จากแพขนานยนต์ตรงนี้นะครับ เพื่อกลับไปยัง ตัวหมู่บ้านหรือตำบลท่ากระดานนะครับ บริเวณสันเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ ซึ่งเป็น ที่พักของเรานะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ ดับเครื่องแล้วนะครับ เพื่อให้ตัว แพขนานยนต์นะครับ ค่อยๆไหลไปปะทะกับตัวฝั่งนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจการท่องเที่ยวในแนวนี้นะครับ ก็ ฝากติดตามคลิปนี้แล้วก็คลิปอื่นๆด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็การผจญภัยของผมนะครับ ซึ่ง รถที่ผมเอามาก็เป็นรถเล็กๆนะครับ แต่เรามาด้วยใจจริงๆนะครับ เราอยากเที่ยวนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะนำรถลงจากแพขนานยนต์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ